พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่น
ปั่นโป
แน่นอนครับเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงเนี่ยจะไปหาโปรดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกสัปดาห์เลยนะครับแล้ววันนี้โปรแรกของเราเป็นร้านอาหารครับนี้
ครับ ครับป้า
ชื่อว่าร้าน Little Market Bkk นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าใครที่ชอบอาหารสไตล์แบบเบอร์เกอร์นะ
ครับ
เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนอเมริกันแท้ๆเลยนะเพราะฉะนั้นเขาจะนำเสนออาหารสไตล์อเมริกัน
อืม ครับผม
โปรโมชั่นของเขามี combo set นะครับ
ครับ
เมื่อคุณสั่งเบอร์เกอร์หรือสั่งแซนด์วิชนะครับเพิ่มเงิน เก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้รับเครื่องดื่มเนี่ยหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ยังมี Kringer Cup Fries นะครับ แถมให้อีกหนึ่งที่เลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าว่าคุณเพิ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้รับมิลค์เชคหนึ่งแก้ว แล้วก็ยังได้รับนะครับ
ครับ
Kringer Cut Fries เนี่ยอีกหนึ่งที่เช่นเดียวกันนะครับผม
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะครับ จะได้รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนั่นเอง วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
และเมนูเด็ดๆของร้านเขามีอะไรบ้างนิก
ก็มีตั้งแต่ Triple Double นะฮะ Philly Cheese Steak นะครับ Buttermilk Fried Chicken Grilled Cheese Milkshake แล้วก็ chocolate chip cookie นะครับ บอกได้เลยว่าหลากหลายเมนูที่เขาแนะนำเนี่ยเป็นเมนูที่น่าสนใจ แล้วก็ใครที่มีโอกาสได้ไปก็อย่าลืมลองสั่งเมนูที่นิกแนะนำด้วยนะครับ
อย่าลืมนะไปแจ้งเขาว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับเขาโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
ติดตามทางช่องทางนี้เลย